สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เรามาชมกระเป๋าหนังจระเข้สวยๆกันนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ค่ะน้องเอ๋นำกระเป๋าถือกระเป๋าสะพายหนังจระเข้งานแฟชั่น มาอัปเดตให้พี่ๆได้ชมกัน แต่ละรุ่นสวยแฟชั่นทันสมัยผลิตจากหนังจระเข้แท้และที่สำคัญ ราคาจากน้องเอ๋ถือว่าเป็นราคาที่พิเศษมาก งานของน้องเอ๋นะคะ ก็เป็นงานคุณภาพระดับส่งออกรับรองว่าพี่ๆใช้งานออกมาแล้ว สวยหรูและโดดเด่นอย่างแน่นอนน้องเอ๋จะเริ่มต้นที่ใบแรกตัวนี้จะเป็นทรงปราด้านะคะ หนังท้องจระเข้สีเบจโกพี่ๆคะสวยมาก สีสวยมากดีไซน์สวยมาก และตัวนี้คือใช้งานได้หลายแบบมากๆ พี่ๆคะตัวนี้จะมีทั้งสายสั้นแล้วก็สายยาว ตัวสายสั้นจะเป็นสายโซ่ร้อยหนังนะคะ ซึ่งตัวสายสั้นเนี่ยเวลาถือใช้งานนะคะ ก็ดูสวยงามมากๆเวลาคล้องแขนระดับนี้ก็สวยงามมากๆ หรือจะสะพายขึ้นไหล่แบบนี้ก็สวยงามมากๆ เดี๋ยวน้องเอ๋จะให้ขนาดแล้วก็ราคานะคะสำหรับใบนี้ขนาดความกว้างจะอยู่ที่ 10 นิ้ว สูง 6 นิ้ว หนา 2.5 นิ้ว ราคาอยู่ที่ 4,900 บาท 4,900 บาทเท่านั้น พี่ๆขาหนังด้านหน้าและด้านหลังน้องเอ๋เนี่ยวางกลางลำตัวจระเข้วางกึ่งกลางวาง center ให้อย่างสวย หนังสวยมากเป็นหนังคัดเกรดที่ไม่มีร่องรอยต่อสู้รุนแรงเลย ใบนี้คือสวยและหรูมาก แล้วก็จะมีสายสะพายยาวให้ด้วย เดี๋ยวน้องเอ๋จะใส่สายสะพายยาวให้นะคะ พี่ๆขาคือรุ่นนี้ใช้งานแบบสายสั้นก็สวย ใช้งานแบบใส่สายสะพายยาวก็สวย ใช้งานเป็นกระเป๋าสะพายข้างก็สวย ใช้งานเป็นกระเป๋าสะพาย cross body ก็สวย แล้วเวลาใช้งานแบบยาวนะคะ พี่ๆขาไม่ต้องถอดสายสั้นออกเลย ถือว่าเป็นเครื่องประดับเป็น accessory ที่สวยงามมากๆ ใช้งานแบบ cross body แบบนี้ก็สวยมากๆ ตัวสายสะพายยาวนะคะ จะเป็นสายหนังจระเข้สามารถปรับระดับได้ พี่ๆที่มีรูปร่างสูงหรือสาวๆที่ตัวเล็กๆ น่ารักน่ารักนะคะ ปรับใช้ได้ตามสรีระได้เลย ตัวนี้ใช้สั้นสวยใช้ยาวสวย 4,900 บาทเท่านั้นนะคะทีนี้น้องเอ๋จะให้ดูซ้ำอีกหนึ่งรอบนะคะ พี่ๆค่ะด้านหน้า ด้านหลังเห็นไหมคะ หนังสวยงดงามมากแล้วก็ก้นกระเป๋านะคะ แล้วก็ด้านในผลิตจากหนังวัวแท้เกรด A นะคะ ดีไซน์แฟชั่นสวยหรูสะดุดตานะคะ ไปต่อกันที่รุ่นต่อไป รุ่นต่อไปน้องเอ๋จะให้ชมตัวนี้เป็นพระจันทร์เสี้ยวสีขาวหิมาลายันเข้ามาใหม่ล่าสุดค่ะพี่ๆค่ะ ตัวนี้เนี่ย จะไม่มีสายสะพายยาวนะคะ แต่เป็นรุ่นยอดฮิตมาก ตัวนี้ฮิตทั่วโลกเลย ตัววัตถุดิบจริงๆเนี่ย เป็นแคนวาสเนี่ยราคาไป 50,000 กว่าบาทแล้วเป็นรุ่นที่น้องลิซ่าใช้ด้วย แต่ว่าน้องเอ๋นำหนังจระเข้แท้มาผลิตให้กับพี่ๆ คือราคาพิเศษมากด้วย สีขาวฮิมาลายันนะคะ ใบนี้ขนาดความกว้างจะอยู่ที่ 10 นิ้ว กว้าง 10 นิ้ว สูง 5.5 นิ้ว หนา 3 นิ้ว ราคาอยู่ที่ 4,800 บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆค่ะ ขนาด 10 นิ้วนะคะ ต้องใช้จระเข้อย่างน้อยๆ คือถ้าเป็นหนังท้องนะคะ อย่างน้อยๆ 4-5 ปีอย่างต่ำ วางกลางลำตัว ลวดลายด้านหน้าสวยงดงามมาก พี่ๆค่ะลวดลายด้านหลังสวย perfect ด้านหน้าด้านหลังก็ใกล้เคียงกันสุดๆ หนังสวยงดงามมาก ด้านข้างก้นกระเป๋าหูหิ้ว คือรุ่นนี้เนี่ยถือสวยมากเลย คล้องแขนสวยมากนะคะ หรือสะพายขึ้นไหล่ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่สะพายขึ้นไหล่สวยมากๆทำให้ดูโดดเด่น เป็นรุ่นที่ เวลาสะพายออกมาแล้วดูหรูหราดูทันสมัยมากๆเลย 4,800 บาท จระเข้ 4-5 ปี ค่าอาหารหมดไปเป็นหมื่นนะคะ พี่ๆขาดูด้านใน ซับในผลิตจากหนังวัวแท้เกรด A มีช่องอเนกประสงค์ด้านข้างนะคะ หนังด้านในเป็นหนังที่สวยที่สุด แล้วงานตัดเย็บด้านในก็สวยที่สุดค่ะ ไปต่อกันที่สีต่อไปนะคะ สีต่อไปน้องเอ๋จะให้พี่ๆชมเป็นสีน้ำตาลช็อกโกแลต รุ่นนี้ค่ะพี่ๆค่ะ ขนาดกว้าง 10 นิ้วใช้จระเข้อายุ 4-5 ปีนะคะ กว่าจะได้กระเป๋าใบนี้กว่าจะผลิตเสร็จเนี่ยอย่างน้อยๆต้องมี 5-6 ปี ทั้งความสวยทั้งความหรูความแข็งแรงพี่ๆรับไปแล้วถ้าพี่ๆชอบรุ่นนี้นะคะ รับไปแล้วจะไม่ผิดหวังเลย คือใช้งานได้เป็น 10 ปี 20 ปีนะคะ คุ้มมากๆ สีน้ำตาลค่ะสวยมากนะคะ ราคาอยู่ที่ 4,800 บาทเท่านั้นเชิญพี่ๆรับชมค่ะ สีน้ำตาลช็อกโกแลตนะคะ นี่เป็นอีกสีหนึ่งที่สวยมีเสน่ห์แล้วก็เป็นสีที่คลาสสิกสามารถใช้งานได้ตลอดนะคะ ใช้ได้กับเสื้อผ้าทุกแบบทุกสไตล์ ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งงานแฟชั่นที่สวยได้รับความนิยมสูง ผลิตจากหนังจระเข้แท้ และราคาจากน้องเอ๋คุ้มมาก และวัตถุดิบจากน้องเอ๋นะคะ เป็นวัตถุดิบที่แพงกว่าวัตถุดิบทั่วๆไป วัตถุดิบของน้องเอ๋ใช้จระเข้อายุ 4-5 ปี ค่าเลี้ยงดูเป็นหมื่น ค่าอาหารเป็นหมื่นกว่าจะมาผลิตเป็นกระเป๋าให้พี่ๆได้ใช้งาน แตกต่างจากวัตถุดิบทั่วๆไปอย่างแน่นอน ไปต่อกันที่สีต่อไปค่ะ สีต่อไปน้องเอ๋จะให้พี่ๆชมเป็นสีทองคำนะคะสีพิเศษเข้ามาใหม่ล่าสุดพี่ๆขารุ่นนี้นะ ถือออกมาแล้วต้องบอกเลยว่าเวลาถือใช้งานเนี่ยสวยมาก ถือใช้งานสวยมาก ถือระดับนี้คล้องแขนระดับนี้สะพายขึ้นไหล่ยิ่งสีทองคำเนี่ยพี่ๆค่ะเป็นสีที่ถ้าพี่ๆถือออกงานนะคะ งานรื่นเริงบันเทิงใจงานมงคลต่างๆ จะเป็นสีที่สวยสวยและหรูหรามากๆสำหรับสีทองคำเป็นสีพิเศษราคาจะอยู่ที่ 5,200 บาทเท่านั้นค่ะ ลายหนังสวยมาก ผิวหนังของจระเข้ก็สวยมาก 5,200 บาทเท่านั้นสำหรับสีทองคำด้านหน้าด้านหลังลวดลายสวยชัดเจนสีสวยแข็งแรงงานผลิตมาตรฐานระดับส่งออกค่ะพี่ๆค่ะกระเป๋าหนังจระเข้เนี่ยปกติ อย่างใบเนี้ยจระเข้อายุ 4-5 ปีขึ้นไปกว้าง 10 นิ้วอย่างน้อยต้องมี 30,000 บาทอย่างต่ำนะคะและบนโลกใบนี้ก็จะไม่มีที่ไหนขายเท่ากับประเทศไทยเพราะว่าประเทศไทยเป็นแหล่งผลิตมีทั้งฟาร์มเลี้ยง ก็อยู่ในเมืองไทยฟาร์มเลี้ยงที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียน นะรวมไปถึงโรงฟอกหนังที่ใหญ่ที่สุดในประเทศก็อยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการอยู่ในนิคม อุตสาหกรรมบางปูนะคะซึ่งหลายๆประเทศไม่มีและยิ่ง พี่ๆไปดูได้เลย ที่ต่างประเทศกระเป๋าพวกนี้คือซื้อรถกันได้เป็นคันแต่ของบ้านเราเนี่ยราคาขึ้นห้างก็จะเทียบกับทองคำแต่ถ้าไปเทียบกับต่างประเทศซื้อรถได้เป็นคันเลยค่ะพี่ๆค่ะสีทองคำนะคะด้านในค่ะสวยงดงามงานตัดเย็บด้านในดีเฉพาะแค่วัตถุดิบด้านในของน้องเอ๋นะคะก็แพงกว่ากระเป๋าทั่วๆไปแล้วค่ะไปต่อกันที่รุ่นต่อไปตัวนี้จะเป็น BK ฝาครอบหัวกะโหลกสี กาแฟ สวยมาก อีกหนึ่งรุ่นที่สวยและเลิศหรูอลังการเหลือเกินสำหรับบริเวณหัวกะโหลกนะคะน้องเอ๋มี2สีให้พี่ๆได้เลือกชมนะคะก็คือมีสีกาแฟแล้วก็มีสีน้ำตาลทองเป็นบริเวณหัวกะโหลกสวยทั้งคู่ถ้าพี่ๆที่ชื่นชอบหัวกะโหลกต้องถูกใจแน่ๆกะโหลกใหญ่กะโหลกชัดตัวนี้อะไหล่แพงค่าแรงแพงนะคะสวยสุดๆเดี๋ยวน้องเอ๋จะให้พี่ๆชมแล้วก็จะให้ขนาดกับราคานะคะ อาจจะให้ดูที่สีน้ำตาลทองใบนี้ขนาดความกว้างจะอยู่ที่10นิ้วกว้าง10นิ้วส่วนสูงจะอยู่ที่8นิ้วความหนาด้านข้างจะอยู่ที่ 5.5 นิ้วใบนี้ราคาจะอยู่ที่ 7,500 บาทจริงๆราคาปกติของน้องเอ๋ที่ขายจะอยู่ที่ 14,500 บาทใช้จระเข้อายุประมาณอย่างต่ำนะคะ3ปีครึ่งขึ้นไปไซส์10นิ้วถ้าเป็นหัวกะโหลกเนี่ย3ปีครึ่งก็น่าจะใช้ได้แต่ถ้าท้องเนี่ยใช้ไม่ได้นะคะเพราะว่าบริเวณท้องจะมีน้อยกว่านะคะพี่ๆค่ะแต่ดูจากกระดูกแล้วไม่น่าจะใช้3ปีครึ่งอย่างน้อยต้อง4ปีขึ้นไปเพราะว่ากระดูกใหญ่กระดูกสวยกระดูกชัดมากเลย 7,500 บาทเท่านั้นนะคะพี่ๆค่ะอันนี้พลาสติกอันนี้เป็นตัวหุ้มอะไรนะคะตัวหุ้มอะไรกันรอยด้านหลังเนี่ยค่ะพี่ๆค่ะ จระเข้ราคาจระเข้นะเฉพาะจระเข้ใบเนี้ยค่าเลี้ยงดูเกินหมื่นเข้าไปแล้วเกินหมื่นเข้าไปแล้ววัตถุดิบที่น้องเอ๋ใส่ให้วัตถุดิบที่น้องเอ๋เลือกให้ เป็นวัตถุดิบที่มีต้นทุนในการผลิตคือสูงที่สุด คุ้มที่สุดนี่แค่ด้านนอกด้านใน เป็นหนังวัวแท้ วัตถุดิบที่น้องเอ๋ใส่ให้ ก็แพงกว่ากระเป๋าทั่วๆไปอีกเหมือนกัน ด้านในเป็นหนังวัวเกรด A นะคะงานตัดเย็บด้านในเนียบมาก เป็นเกรดที่แพงที่สุดนะคะ เป็นเกรดที่สวยที่สุด ผิวหนังสวยที่สุด มีช่องซิปด้านข้าง 7,500 บาท เป็นราคาที่คุ้มค่ามากๆ จากปกติ 14,500 บาท ราคาปัจจุบันอยู่ที่ 7,500 บาทเท่านั้น มีสีน้ำตาลทองและมีสีน้ำตาลกาแฟ พี่ๆขารุ่นนี้นะ ถือออกมาสวย ถือออกมาสวย สะพายออกมาสวย ใช้งานดีนะคะ ใส่กระเป๋ายาวได้ ถือออกงานก็โดดเด่นมาก ใช้งานก็กำลังดี เพราะว่าเป็นรุ่นที่ใส่กระเป๋ายาว ใส่ข้าวของเครื่องใช้แล้วไม่อึดอัดนะคะ สีน้ำตาลกาแฟ หัวกะโหลกชัดแบบนี้ ลวดลายชัดแบบนี้ ไม่น่าจะใช่ 3 ปีครึ่งแล้วค่ะ ใบนี้ดูจากครีบหางแล้วอะไรแล้วเนี่ย อย่างน้อยๆต้องมี 4 ปีขึ้นไป กว่าจะผลิตเสร็จ รวมๆ 5 ปี พี่ๆขาแล้วก็กระเป๋าของหน่วยเนี่ยเป็นกระเป๋าที่ต้นทุนในการผลิตสูง ตั้งแต่ค่าเลี้ยงดูค่าอาหาร ค่าน้ำค่าไฟ อันนี้เราพูดถึงแค่ที่ฟาร์มนะคะ แต่ถ้าน้องเอ๋ไปพูดถึงโรงฟอกพี่ๆขาถ้าไปที่โรงฟอก ก็จะมีค่าฟอก เคมี ค่าน้ำค่าไฟ ค่าแรง และอุปกรณ์ แต่ละชนิดที่ใช้ในการฟอกมากมายมหาศาลนะคะ อันนี้ยังไม่พูดถึงโรงเย็บนะคะ การวาง pattern คนวาด pattern ก็อีกหนึ่งทีมงานนะคะจัดอะไหล่เตรียมอุปกรณ์ช่างประกอบกระเป๋า คือกว่าจะได้กระเป๋าจระเข้มา1ใบอะขั้นตอนเยอะมากใช้คนเยอะมากทุกขั้นตอนและทุกขั้นตอนใช้เงินสูงมากๆเลย นี่เป็นกระเป๋าที่ต้นทุนสูงมาก แล้วราคาจากหน่วยคือราคาคุ้มมากๆ 7,500 บาทเท่านั้น พี่ๆชื่นชอบรุ่นไหนพี่ๆแคปภาพแล้วทักแชทได้เลยนะคะ ฝากชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ต้องการเก็บเงินปลายทาง หรือว่าโอนเงินสามารถแจ้งได้เลย และสำหรับพี่ๆที่รับชมน้องเอ๋ทาง YouTube น้องเอ๋จะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้ทุกคลิปเลยเมมเบอร์น้องเอ๋เสร็จแล้วทักหาน้องเอ๋ทางไลน์ได้เลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอของน้องเอ๋แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ